สำหรับการแสดงสิงโตค่ายกลคือการแสดงสิงโตที่มีอุปกรณ์นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ สิงโตตัวนี้มีสีดำนะครับตามเนื้อเรื่องที่ผมเล่าให้ฟัง ก็คือ ในเนื้อเรื่องสามก๊กก็คือ เตียวหุยนะครับเตียวหุยเนี่ยจะมีลักษณะรูปร่าง ตัวใหญ่นะครับมีเคราดำๆเพราะฉะนั้นสิงโตที่ท่านเห็นถ้าเผื่อว่าติดตามประวัติศาสตร์นวนิยายสามก๊กก็จะมีสีต่างๆสีดำก็จะเป็นเตียวหุยนะครับตอนนี้เนื้อเรื่องก็คือเตียวหุยซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายหมูนะครับ ได้เอาหมู ไปใส่ไว้ ในบ่อน้ำนะครับแล้วก็เอาฝาปิดเอาไว้ซึ่งเป็นฝาขนาดใหญ่เป็นฝาปูนขนาดใหญ่ปิดเอาไว้ แล้วเขาไม่ขายเขาไม่อยากขายนะครับเพราะนิสัยของเตียวหุยก็คือจะชอบ ดื่มอะไรเนี่ย ดื่มเหล้านะครับไม่ดีนะครับดื่มเหล้าไม่ดีนะครับเตียวหุยจะชอบดื่มเหล้าวันหนึ่งก็นึกอยากจะดื่มเหล้าก็เลยไม่อยากจะขายหมูได้หมูมาก็เอาไปใส่ไว้ ในบ่อน้ำแล้วก็ปิดฝาเอาไว้ สั่งลูกน้องว่าถ้าใครสามารถเปิดฝาบ่อน้ำได้ ก็เอาหมูไปเลยไม่ต้องซื้อนะครับ เสร็จแล้วตัวเองก็ มาหาไหของ มาแล้วครับเอาหมูไปซ่อนแล้วก็จะมาดื่มเหล้า เห็นไหเหล้าแล้วจะดื่มดีไหมวันนี้ ตกลงจะดื่มไหม แต่มันก็น่าอยู่นะมันก็น่าอยู่นะ เอาสักไหเดียวพอวันนี้ไม่ต้องดื่มเยอะคนเยอะนะวันนี้คนเยอะวันนี้ไม่ต้องดื่มเยอะนะ แต่เนื่องจากเป็นสิงโตนะครับก่อนที่จะดื่มก็จะมีลีลาท่าทางสักหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นคนก็คงจะเดินดุ่มๆเข้าไปแล้วก็เปิดไหดื่มเลยแต่นี่เป็นสิงโตต้องมีลีลาท่าทางก่อนที่จะดื่ม ว่าแล้วก็ เปิดปิดไห พร้อมที่จะดื่ม มองด้วยตาข้างซ้าย ดมดูก่อนดมดูก่อนใช่เหล้าจริงๆไหมเหล้าเลยนะ คิดว่าเขาจะดื่มไหมครับ หมดไหมหมดไหมหมดไหม ดื่มเรียบร้อย เมาไหมครับสิงโตดื่มเหล้าเมาไหมครับคิดว่าเมาไหม เมาไหม เมาไหม ไม่เหลือ ใครกินก็เมานะครับเพราะนั้นเราอย่าไปดื่มนะครับเอาเห็นไหม เริ่มแล้วสิงโตนะเมาเป็นยังไงเอายังไม่หมดเอายังไม่หมด ดื่มโอ้โห กระแทกเอื้อกเอื้อกเอื้อก ขาเป๋แล้วขาเป๋แล้ว โอ้ ถึงขั้นเดินเซ เรานะครับไม่เข้าใครออกใครใครดื่มเข้าไปก็เมาทุกรายแม้กระทั่งสิงโต ดื่มเข้าไปก็เมา เมาแล้วยังไงครับเมาไม่ขับนะครับเมาแล้วหลับเป็นตัวอย่างที่ดีในขณะเดียวกันกล่าวถึง กวนอู กวนอูจะมีหน้าลักษณะใบหน้ามีสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นสิงโตที่ มีสีแดงก็คือเป็น ตัวแทนของ กวนอูนั่นเอง เมื่อกวนอูได้ยินข่าวนะลูกน้องของเอียวหุยบอกว่าวันนี้ไม่ขายแต่ว่าชาวบ้านมารอซื้อหมูเต็มไปหมดเลยทำยังไงล่ะทำกับข้าวไม่ได้สายแล้วคนก็หิวเมื่อกวนอูทราบว่า ลูกน้องบอกว่าถ้าบอกว่าใครสามารถที่จะเปิดฝา บ่อน้ำแล้วก็เปิดไปได้เพราะมันหนักนะครับมันเป็นฝาปูนใหญ่ๆเปิดไปได้ก็เอาหมูไปได้ กวนอูจึงคิดที่จะเปิด ฝาบ่อเพื่อที่จะเอาหมูขึ้นมาแล้วก็แจกจ่ายให้กับประชาชนที่มารอซื้อเนื้อหมูในเช้าวันนั้น ไหนอยู่ไหนเนื้อหมูอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม หาว่าเปิดไม่ได้ถ้าเปิดได้จะเป็นสิทธิ์ของเรา อย่ากันนั่นเลยเดี๋ยวเราจะไป ยกฝาปูนออกเอาเนื้อหมูมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มารอซื้อในวันนี้จะได้เอากลับไปทำอาหารให้กับ คนที่บ้านรับประทาน ฝ่ายเซียวหุย เมื่อได้ยินเสียงกุกกุกกักกักก็ตื่นขึ้นมา เฮ้ยใครจะมาทำอะไรในที่ของข้า เจ้ามาทำแบบนี้ไม่ได้มันจะต้องเกิดการต่อสู้กัน เอาเขาเจ้าบอกเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าใครเปิดได้ก็ เอาเนื้อหมูไปเจ้าอย่าผิดคำพูด ถ้าเจ้าแน่จริงเจ้าก็ต้องมาต่อสู้กับข้าว่าแล้วเซียวหุยก็ ไปต่อสู้กับกวนอู ในขณะที่ประลองกำลังกันอยู่เนื่องจากทั้งสองเป็นคนที่มีวิทยายุทธ ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาก็ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะ เราถึงเล่าปี่ สิงโตเล่าปี่จะมีสัญลักษณ์ก็คือสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเล่าปี่สีแดงกวนอูสีดำเซียวหุย หลังจากที่เล่าปี่นั่งดูเหตุการณ์อยู่นานในขณะที่ทั้งสองคนกำลังประลองยุทธกันอยู่นี่ก็คือบริเวณตลาดนะครับที่หน้าร้านของ กวนอู เล่าปี่จึงคิดว่า ตนเองซึ่งเป็น เชื้อสายของราชวงศ์นะครับสืบเชื้อสายมาจากต้นราชวงศ์ฮั่นก็คือพระเจ้าฮั่นเกาจูแล้วก็สืบเชื้อสายมาจากการเจียวหอง ที่จะกอบกู้สถานะ จึงคิดว่าสองคนนี้จะสามารถเป็นกำลังที่ดีได้ในอนาคต ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนักแสดงด้วยนะครับ จึงแค่ว่าอย่างนั้นเลยถ้าบอกว่าสองคนนี้ต่อสู้กันไปก็จะ อันตรายบาดเจ็บกันเปล่าๆจึงคิดที่จะชวนทั้งสองคนมาทำการใหญ่ ว่าแล้วจึงเข้าไปสงบศึก เมื่อกวนอูและเซียวหวยได้รับคำชักชวน ไปร่วมกอบกู้เกียรติยศของราชวงศ์ฮั่นซึ่งขณะนั้นถูกกลุ่มขันที กุมอำนาจอยู่นะครับกลุ่ม ขันทีกุมอำนาจอยู่ จึงคิดที่จะไปช่วย เล่าปี่ทั้งสองเห็นดีด้วย จึงพากันไปแล้วก็ ไป สาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานที่สวนดอกท้อ ว่าแล้วก็เอาอาหารมา แบ่งปันแจกจ่ายกัน โปรยอาหารมงคลให้กับผู้ชมนะครับ คำนับหนึ่ง คำนับสอง คำนับสาม อ้าวขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังแรงใจให้นักแสดงด้วยนะครับ